คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ คุณยายครับ
อืม
เป็นยังไงก็จึงหายผมว่าท่านได้เศร้าอยู่
โอ้ยหายที่เนาะโทรไปบ่ยอมรับสายไหม
โอ้ยก็บอกว่าอยู่เทิงภูบ่มีสัญญาณ
นี่เจ้ามาเบิ่งนี่
เออก็ให้
นึกว่าแต่เจ้าถ่ายรูปไปนี่ว่านี่เมื่อนั้นเจ้าถ่ายไปหมดว่าแม่นบ่
บ่
ตัวนี้อันนี้ มาแก้อีกหรือมาได้ตัวนี้
เจ้าแก่ไหมเนาะมันสิหูท้ายไปได้ท้าย
บ่แม่นเมื่อนั้นเจ้าถ่ายตัวใดล่ะใดล่ะ
จักแล้วให้ผมทายด้วย
โอ้บ่แม่นตัวนี้บ่
ตัวนี้เจ้าบ่ให้ผมทายมันเป็นสูตรเจ้า
มาบอกตัวนี้ล่ะ แล้วถ่ายคลิปของเจ้ามาให้ข่อยเบิ่งนำของเล่านั่นตัวนี้ล่ะ
เป็นหยัง บ่ บ่
นี่ เจ้าถ่ายไปดิ น้องสาวก็ ถ่ายอันมาให้ข่อยเบิ่งห้วยเจ้าลงคลิปอีกสบายยายสวยเพิ่นว่าเออ อยากสิไปลงไปลงเพิ่นว่า
เป็นหยัง
เพิ่นด่าข่อยบ่ให้ลง
บ่ให้ลง คลิปแรกก็ให้ลงแหน่เห็นแต่ว่า
ใช่ล่ะ
เป็นยังไงงวดเมื่อกี้ เข้าอีหยังเกาะเสว่าทะเบียนรถกับแมน
แม่นทะเบียนรถก็611
611
แม่ใหญ่นั่นฝันว่าพ่อใหญ่ลำถือขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเขาฟันตายเนาะ แล้วก็มานอนดิ่งๆอยู่นี่ก็ว่าโอ้ย17เต็มๆเลยหังเอ้ยบ่ต้องกลับเลยก็ว่า
เออ บ่ต้องกลับเลย
รถก็1661บ่ต้องกลับเลยสู้บ่นะ
นี่แสดงว่าถือเลขเลยอารมณ์ดีเนี่ยปกติที่ให้ผมนี่
นี่น้องก็ส่งใหม่ก็เบิ่งหมดเจ้าลงไปหมดนี่ ป้าใจสวยล่างเทิงเลยเพิ่นว่า เจ้าคือสิแม่นแต่เพิ่นว่าอย่าไปลงอย่าไปลงเพิ่นว่า
ใส่เบิ่งให้เบิ่งนะ
นี่
เอ้ย
โอ้ย นั่นแหละคิดของเจ้าแหละส่งใหม่ก็เบิ่ง เฮ้ยเนาะ ก็เลยโทรมาด่า เอาบ่ให้พ่อบาทแล้วให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ธรรมดา
โทรมาให้แต่มื้อแต่ข่อยนี่พอแล้วคนกรุงเทพนี่เพิ่นว่า
<laughs> หายอีกโอ้ยก็แบกปันหมู่เขาแน่เห็นแต่ว่ามีสูตรแม่นๆก็เลยเนาะ
โอ้ยแม่นดีๆก็ยอมรับเลยว่า
โอ้ยจังแม่นขี้ที คนเฮามันก็ หาหม่องที่พึ่งนั่นแหละ
ปกตินี่เคยคำนวณจังซี่เคยให้จับนี่เลขวินเนี่ยจับจังซี่เด้36 31แล้วก็37 38แบบนี้ก็8 86 81 87แบบนี้ก็76 71
ออนไลน์ไปชื่อละโต
เอาไล่จังซี่แล้วเนาะ บัดนี้
38 37 31 36
เขาไล่จังซี่ล่ะคันบอกคันว่าสู้ทูบจับบ่เป็นนะก็เลยให้ไล่จังซี่
อะไรให้เบิ่งไหมเบิ่ง
คันว่าเขาเจ้าอยากจับเองแม่นบ่ล่ะจังซี่นี่ บัดนี้ก็จับหมดแล้วแม่นบ่76แม่นแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็71นี่
71 76
บัดนี้บ่จับ76แล้วก็71ก็จับไล่มาจังซี่ล่ะอันนี้จับแล้วก็ไล่ตัวนี้มาอีก จนว่าสุดบัดนี้ก็จบบัดนี้ก็ไล่ตัวนี้เข้าไป ไล่มานี่
สับสนสับสนยายสับสนเอาไล่ตัวแรกเบิ่งเอาไล่ตัวแรกเบิ่ง
โอ้ ตาย
ตัวแรกเลยเอาเจ้าสีไล่จังไหน
เขาสิไล่แบบลักษณะนี้คันเอฟฟีมันไล่บ่เป็นแม่นบ่ล่ะ
เอาตัวใดก่อน
สิไล่จังสี่36 31แล้วก็37 38 จบแล้ว
โอ้
นี่ก็สิไล่8บาดนี้
ต่อไป อืม
86 81 87ก็จบ
อืมอืม
บัดนี้ก็สิไล่ตัวนี้บาดนี้
อืม
76แล้วก็ 71บัดนี้ก็สิไล่ตัวนี้บาดนี้
อืม อืม
16เอามันสิไปอยู่ไสล่ะบาดนี้
อื
เขาไล่ลักษณะนี้คันเอฟฟีไล่บ่เป็นแต่ว่าสำหรับข่อยนั้นบ่ยาก
ม อืมอืมอืม แม่แล้วเนาะเจ้าเป็นคนเฮ็ดสูตรเนาะ อันผู้
โอ้ ย
FC ท่านผู้ชมเพิ่นก็รอเบิ่งอย่างเดียวเนาะอาศัยสูตรมือวันที่16แหม
วันที่16บ่
แม่นของรัฐบาลไทยแหม
วันนี้มางวดนี้บ่
เอาตอนนี้เจ้า
นี่งวดนี้นี่ไล่เอานี่เบิ่งนี่เด้อข่อยสิไล่เบิ่ง
สูตรงวดที่แล้วแม่นบ่
แมนอยู่
จะมีตอนนี้คือสองสูตร
แมนมันมีสูตร1 สูตร 2
ไม่สูตรเดียวกับเลขกับ5-6ตัวไปแห้งเหรอ
โอ้หา6โตอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
สองสูตรมันติดเท่านี้เงินสื่อ
สองสูตรกันมันเข้ากันมันสิพลาดซะบ่
บ่อ๋อเอาได้
โอ้ย นี่สูตรนี่
เบิ่งได้บ่ล่ะสูตรเจ้านี่ให้ข่อยเบิ่งบ่ล่ะให้ข่อยทายบ่ล่ะนี่
เดี๋ยวข่อยสิบอกเด้อให้เจ้านับขึ้นจังซี่นี่เฮ็ดแล้วสูตรนี่เนาะ สูตรนี่เขาสิไล่อัน9คืนเด้
อืม
92 97 98พอจบแล้วเพราะว่า8โอ้7มันมา2แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันซนกัน บัดนี้ก็4บัดนี้42 47 48ได้
ให้ผมหลอกเอามาได้บ่น่ะ
ข่อยบอกอีกทีนี่ เลขดินข่อยนี่ตัวนี้มันมีแค่เลขเด่น
เอาคือของงวดที่แล้วนะแหม
งวดที่แล้วเฮ็ดแล้วบ่ฮึเดี๋ยว ใช่ละ
นะครับมาเบิ่งในงวดวันที่16เนาะนะครับ งวดวันที่16นี่ วินนะครับเลขวินของเพิ่นนี่มีอยู่
ให้เราจับเอาเอง
5โตเนาะนะครับก็จะมี
16กับเขาเด้เลขหัน
16งวดที่แล้วผมบัดบ่เห็น นะครับวินที่7
นี่
1 8 6 5นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเด่นของเพิ่นนี่8กับ7มางวดนี้นะครับมาเด่นที่7กับ8ซับไปซับมาเนาะนะครับ
เพราะมันถือทั้งหมดที่เจ้าทายไปเมื่อนั้นนี่แหละเขาเขียนให้แค่นี้แหละ
ไอ้สูตรนี้นี่เนาะ
สูตรนี่แหละ
นะครับ สูตรนี้แหละที่เข้านะครับ1771นะครับมางวดนี้ก็1กับ7ก็ยังมีอยู่คือเก่านะครับนี่เป็นเลขเด่นนะครับของเพิ่นก็คือ7กับ8 นะครับ
ให้ไปวิ่งเอาเอง
วิ่งเอาเองนะครับไอ้เด่นนี่คือเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนั่นแหละ ของเพิ่นว่าเด่นเด่น7กับ8เลข3ตัววันนี้เพิ่นให้มาที่927เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียว
927เลข3ตัวเด้อ เม็ดเดียวนะครับ กะเพิ่นจับคู่ให้เนาะนะครับท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้นี่คือ มีอยู่5โตเนาะ8 7 8 1 8 8 8 6แล้วก็89นะครับไอ้87นี่เป็นเลขหยังก่อเลขถือเลขดั
เลขดับล่างดับล่าง
บล่าง ไอ้นี่ดับล่างเด้อท่านผู้ชมถ้าผู้ใดสิเล่นเลขล่างไอ้นี่คือเป็นเลขดับ
98นี่ก็ดับล่าง
แล้วก็ไอ้
89
89 98นี่ก็ดับล่างคือกันนะครับดับล่างคือกัน
แม่นนี่นี่ นี่
นะครับทีนี้มันจะ
ดับล่างนี่
ผู้ใดที่เล่นเลขล่างมันก็จะใส่ได้อยู่3หางเนาะ81 88แล้วก็86นะครับท่านผู้ชม ไอ้ตัวนี้มันมีเลขจะจับวินนะครับท่านผู้ชมวินก็คือวินทั้ง5ตัวนะครับ ถ้าท่านใดบ่มักที่เลขที่ คุณยายสวยจับให้นะครับคือ
จับเอาเอง
เลขตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก็ดับตัวนี้ดับล่างคือกัน
ที่จับวินเอาเอง เดี๋ยวบ่ท่านเบาตัวนั้นบ่ท่านฮอด ให้ท่านผู้ชมจับวินเอาเองเนาะนะครับกะ ข้างบนนี่แหละเลขวินของเพื่อนหาตัวเนาะนะครับถ้า
เอางวดที่แล้วก็หาโตตัวนี้
ไอ้นี่คือเลขจับวินในตัวเลขที่ ยายสวยนะครับก็คือ71865นะครับท่านผู้ชมแอดจับวินให้เพื่อนก็คือเอา75นะครับใบ7กับ5นะครับเอาตัวท้ายนะครับไล่ลงมาเนาะจากหน้า
แล้วแต่เขาเจ้าสิจับเอาเองอันนั้น
แล้วแต่สิจับนะครับยังไงก็ได้นะครับแต่ของคุณยายสวยนี่
แม่นจังไดก็ได้
จับวินที่75 76 78 71 15 16 18นะครับ85 86แล้วก็65นะครับไอ้นี่ตัวที่จับวินเนาะนะครับ
แม่นอันนั้น
ทีนี้นะครับอันนี้แต่ว่าของเพื่อนนี่เพื่อนจับให้ยังงวดที่แล้วก็ถือว่าเขาเนาะเลขที่เพื่อนจับให้เนาะนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเลขจับให้มี71นะครับ
โอ้ยหันมาบ่
ไอ้นี่นะครับ
นี่เจ้าเฮาบ่เบิดนี่
เอาบ่เหมือนเนาะ
นี่เหล็กเขาบ่ได้เบิ่งวินข่อยจับให้แต่ตัวเดียว71
บ่เหมือนแล้ว
ข่อยจับให้บ่เบิด
เจ้าเฮ็ด จับให้บ่เหมือนตอนที่มาถ่ายเนาะ
แม่น ก็เลยโทรไปบอกทีหลังไอ้เจ้าก็บ่รับสายเนาะ
บ่ได้รับ อีกสูตรหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่ง
เอ้ย
นะครับ สูตรเพิ่นบ่ได้ให้เบิ่งแต่ให้เบิ่งตัวที่เพิ่นจับคู่ นะครับอีกสูตรหนึ่งไอ้นี่สูตรหนึ่งเด้อ
สูตรหนึ่ง
สิว่าหลายตัวเด้มันสองสูตรในนี่นะครับ
สองสูตรอ่ะ
ไอ้นี่สูตรหนึ่ง ไอ้นี่สูตรสอง เนาะนะครับเดี๋ยวสิงงกัน
แม่น
นะครับสูตรสองนี่คุณยายสวยจับให้เลยเนาะ
งวดนี้แหละกำลังเฮ็ดสูตรหนึ่งเบิ่งโอ้สูตรสองเบิ่ง
งวด 9 9 2 9 7 9 8 9 4 9 5มันมาพอตัวไอ้เลขสูตรสองนี่ตัวใดตัวนี้เป็นเลขดับ
แม่น
เลขดับล่าง
แม่น
ดับล่างตัวใดอีก
หมดละ
ดับล่างตัวเดียว นะครับแต่ว่าสูตรหนึ่งนี่ดับล่างอยู่สองตัวในงวดวันที่16นี่เด้อ
แต่นี่เด้นี่
นะครับ
เบิ่งเอา
87 กับ89ในส่วนของเลขดับล่างเนาะนะครับท่านผู้ชม
ได้ละหกหามอันนี้ก็กลับ
เดี๋ยวแอดบ่ได้เขียนดอกแอดสิซูมให้เบิ่ง
เออ
8กับ9คือหยัง8กับ9คือหยัง
ที่ยัง8 กับ 9
นี่
โอ้อันนั้นบ่แม่น
บ่แม่น เลยสิเขียนหยังก็บ่ฮู้ดอกเอาไอ้เลขดับล่างของเพิ่น
ก็เรื่องของข่อยเราว่าเจ้าก็เบิ่งที่สมุด
สมมุติเพิ่นมีแต่ตัวเลขเนาะ
โอ้
ดับล่างงวดนี้นะครับท่านผู้ชมมีเลขดับล่างดับล่างอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับบนเนาะนะครับท่านผู้ชมก็จะมี
ย บ่บ่บ่
03 12 28 39 42 56 64 73 87แล้วก็98นะครับไอ้นี่ดับล่างเด้อผู้ใดสิซื้อล่างก็พิจารณาเบิ่งอย่าเอาไปลงทุนเนาะนะครับนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสวยเนาะนะครับ
ลงก็ลงบนได้อยู่ เจ้าก็เบิ่งนั่น
เป็นสูตรสองสูตรเนาะ
คันบ่ออกเบิ้นเมื่อนั้นบ่แจ๋วเลย
นะครับ เอานะครับก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะนะครับยายสวยงวดเมื่อกี้เราได้หลายแล้วนางยิ้มอยู่นี่
เสียดายหลาย เนี่ยจำไทยอายคน
แม่นบ่ <laughs>
ใส่เสื้อเบิ่งมันฮ้อนหลายเนาะ เอ้ย
เอามีหยังฝากฮอด FC เพิ่นแน่
อันนี้ มีอยู่ให้ FC ถือหลายๆแน่เด้อ
ครับขอบคุณคุณยายหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ถ้าพุ่นก่อน เออ เอาไว้